안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวความคิดเห็นแล้วก็คอมเมนต์จากชาวเน็ตบางส่วนนะครับที่ออกมาพูดถึงแล้วก็ตอบโต้กันจากรายงานของทางสำนักข่าวจากทางประเทศเกาหลีใต้ที่ออกมาพูดถึงเกี่ยวกับประเด็นของ CHUU แล้วก็ค่าย Blockberry Creative นั่นเองนะครับที่ก่อนหน้านี้สื่อใหญ่ของทางประเทศเกาหลีได้มีการออกมาบอกว่าประเด็นนี้เรื่องราวนี้ไม่มีใครผิดนะครับซึ่งที่ชาวเนติเซนเกาหลีนี่มีการพูดกันนะครับนั่นก็คือชาวเน็ตเนี่ยรู้สึกประหลาดใจเมื่อได้เห็นข้อความจาก CHUU นะครับที่ส่งถึงผู้อำนวยการหรือว่าโปรดิวเซอร์ปีนี่เองนะครับซึ่งข้อความในแชทเหล่านี้เนี่ยทางสื่อของเกาหลีก็ได้นำมาลงไว้เช่นเดียวกันนะครับเพื่อเป็นหลักฐานประกอบนั่นเองซึ่ง CHUU เนี่ยได้มีการถามไปนะครับว่าคุณตำหนิฉันอย่างจริงจังสำหรับวินาทีนั้นใช่หรือไม่ฉันไม่มีส่วนร่วมในอัลบั้มนี้ทำไมคุณถึงไม่ตอบตอบตอบสิคุณจะเก็บชิ้นส่วนหลังจากที่ฉันเขียนทุกอย่างนี้ที่เกิดขึ้นแล้วว่าฉันตายไปแล้วหรือไม่ซึ่งนี่ก็เป็นหลักฐานนะครับที่ทางสำนักข่าวเนี่ยได้มีการนำมาแปะลงไว้แล้วก็พูดว่าประเด็นนี้เนี่ยไม่มีใครผิดนะครับแล้วก็มีการสรุปไว้หมดเรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันว่าเรื่องราวเนี่ยเกิดขึ้นยังไงเป็นมายังไงกันบ้างนะครับเราได้มีการทำคลิปไปแล้วก่อนหน้านี้สามารถเข้าไปรับชมกันได้เลยนะครับแต่ว่าหลังจากที่สำนักข่าวออกมาพูดถึงการชาวเนติเซนเกาหลีเนี่ยก็ออกมาตอบโต้เช่นเดียวกันนะครับชาวเน็ตเนี่ยก็บอกว่าที่ CHUU พูดไปแบบนั้นอาจจะไม่ใช่เพราะว่าเธออยากจะพูดจาหยาบคายหรือพูดจาไม่ดีแต่เธออาจจะรู้สึกอึดอัดมากๆหลังจากที่เธอนั้นเหมือนกับถูกคุมขังเหมือนกับถูกตีกรอบให้อยู่ในกรอบไว้ตลอดระยะเวลาหลายปีบางส่วนก็บอกว่าคุณลองทำงานโดยที่คุณไม่ได้รับเงินหรือไม่ได้รับค่าจ้างเป็นการตอบแทนดูสิคุณจะยังอยากพูดจาดีๆกันอยู่ไหมนี่ฉันคิดว่าเป็นคำพูดที่สุภาพมากๆแล้วอีกคอมเมนต์หนึ่งได้บอกว่า CHUU เธอทำงานแบบนั้นมาในระยะเวลาประมาณหกปีโดยที่เธอไม่ได้รับอะไรตอบแทนอย่างที่เธอสมควรจะได้รับเลยเธออดทนมากๆและฉันนับถือในความอดทนของเธอเป็นฉันฉันจะไม่ทนตั้งแต่ปีแรกด้วยซ้ำนี่คือสิ่งที่เธอควรได้รับหรออีกคอมเมนต์หนึ่งชาวเน็ตก็บอกว่าเธอเป็นผู้ใหญ่แล้วเธออายุยี่สิบกว่าเธอสามารถที่จะคิดและทำเองได้และนี่คือสิ่งที่เธอเลือกที่จะตัดสินใจทำเพื่อปกป้องสิทธิ์ของตัวเธอเองฉันนับถือเธอมากกว่าที่จะมาบอกว่าเธอพูดจาไม่สุภาพเรียกได้ว่าชาวเน็ตนะครับออกมาปกป้องเนติเซนเกาหลีออกมาปกป้อง CHUU กันอย่างมากมายเลยหลังจากที่ได้รับข่าวสารเหล่านี้แล้วก็ออกมาพูดถึงหลักฐานต่างๆนะครับว่าหลักฐานที่มีมามันก็คือหลักฐานที่มีอยู่จริง CHUU ก็ไม่ได้ปิดบังอะไรด้วยและหลายๆคนเลยก็บอกว่าถ้าเป็นตัวเองเนี่ยก็จะเลือกทำแบบ CHUU เหมือนกันที่ทำงานไปแล้วไม่ได้รับค่าตอบแทนอะไรอย่างที่สมควรจะได้และถูกกักขังกดขี่ต่างๆมากมายเนี่ยก็จะตัดสินใจทำแบบ CHUU เช่นเดียวกันเพื่อเรียกร้องแล้วก็ปกป้องสิทธิ์ของตัวเองงานนี้นะครับชาวเน็ตแล้วก็แฟนๆเนี่ยต่างออกมาปกป้อง CHUU กันอย่างมากมายเลยยังมีคอมเมนต์อีกมากมายเลยนะครับที่พูดถึงแล้วก็ออกมาให้กำลังใจ CHUU กันและในตอนนี้ทางค่ายก็ถูกโจมตีอย่างหนักเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ comeback ของ LOONA นะครับที่จะมาถึงในเร็วๆนี้เนี่ยทั้งยอด pre-order อัลบั้มที่ลดลงไป มากกว่าเดิมแบบมากๆเลยรวมไปถึงคอนเสิร์ตที่ประกาศจะจัดตามหลังมานั้นแฟนๆก็บอกว่าจะไม่สนับสนุนเด็ดขาดถ้าทางค่ายยังเป็นแบบนี้อยู่แฟนๆบางคนเนี่ยยังอยากให้ลูน่าทั้งวงนะครับออกจากค่ายมาแล้วก็เซ็นสัญญากับค่ายใหม่เอาให้ปังกว่าเดิมไปเลยหลังจากนี้เนี่ยต้องมารอดูกันนะครับว่าเรื่องราวนี้จะเป็นยังไงต่อไปแต่ในตอนนี้หลังจากที่มีการออกมาบอกว่าทั้งสองเนี่ยไม่มีใครผิดเรื่องนี้ไม่มีใครผิดชาวเน็ตเนี่ยก็ออกมาพูดถึงเรารวมไปถึงออกมาปกป้อง CHUU กันต่อนะครับหากมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเราจะนำมาทำคลิปแชร์ให้ทุกคนฟังกันอีกครั้งคลิปนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ